ขอเตือน ใจนิด สะกิด ใจหน่อย เออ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  ดัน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  เอา เอาตีให้คุ้นก่อนแล้วค่อยไป เอา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อนให้คุ้นก่อน ขอเตือนใจนิด สะกิดใจหน่อยไม่ได้ฟังได้บ่อยฟังหน่อยโยมจ้า จะยกส่วนบุญพ่อแจ้วขึ้นมาลูกทั้งหลายจ้า จงจดจำด้วยทางพระตัดเทศนาคุณบิดรมารดามีค่าสูงล้ำภูเขาเล่ากาท่านว่ายังต่ำวันนี้จะมาเทียบธรรมเห็นจะไม่เท่าทันถึงจะยกภูเขา ใหญ่และกว้างเอามาขึ้นตราช่าง ประชดนะประชันว่ายังไม่ถึงเศษหนึ่งคุณท่านองค์พอที่ยานกระสงได้ตรัสและบรรยายและเล่าเบื้องหลังให้ฟังตลอดนับตั้งแต่เราคลอดออกมาเป็นกายกว่าจะถึงวันนี้ มีที่หมายกว่าเรา จะได้เติบโตมาตอนเป็นทารกยามตกถึงฟากโยนความลำบากให้กับบิดรมารดาแม่ต้องเอ็นกายอังแม่ต้องย่างกายาอย่างน้อยนันนา สิบกว่าวัน จะเปลี่ยนไฟฟื้นกลับมาอยู่ไฟชุดยอมลำบากเพื่อบุตร ที่คลอดกลางบ้านไฟร้อนสมรนทนกัดฟันฟังแล้วน่า สงสารเสียนี่อีกอะไร อกของพ่อแม่จะมีใครเหมือนบางคนตั้ง ครึ่งเดือนก็ถึงจะออกไฟได้แม่ต้องพิงไฟเผาเพราะเราใช่ไหม อย่าลืมให้ได้คุณของมารดาถนอมกล่อมเกี้ยงเฝ้าเลี้ยงลูกอ่อนถึงลูกจะอ่อนไม่เอื่อมละอาอุตสาห์ฟูมฟักและปกปักรักษาชื่นหูชื่นตาด้วยลูกของตัวรักลูกของตัวทูลหัวทูลกาวอาบน้ำป้อนข้าววันละลายโหนจะเหนื่อยจะยากยอมลำบากลำบนพ่อแม่ไม่เคยบ่นลูกเลยสักคำวันไหนขี้อ่อนไม่ได้ผ่อนนอนพักเอาลูกไว้บนตักก็ตั้งแต่เช้าจดคำขึ้นชื่อว่างานไม่เป็นอันได้ทำเฝ้าพยายามคอยเลี้ยงลูกยาเอาลูกใส่เปล แม่นั่งเฮกล่อมทนุถนอมเป็นหนักเป็นหนา สงสารแต่แม่แกต้องนั่งแต่ชาเฝ้าสอนภาษา ให้ลูกหญิงชายเจ้าลูกกระแส ตามแม่สั่งสอนก็เริ่มขี้อ่อนขี้งอนยกใหญ่ รบกวนแม่เจ้าคอยจะเอาแต่ใจสิ่งไหน ไม่ได้ก็กระบิดนะกระบวนนะโยมเอ๋ยฟังแล้วนึก จงมั่น ระลึกนึกถึงคุณท่านบุญคุณ พ่อแจ้วนี่ก็เหมือนกัน อเนกอนันต์ฟังพันละละนาอย่าเมียมีลูกไม่ให้ทำงานให้เมียอยู่กับบ้านคอยเลี้ยงลูกยาส่วนตัวพ่อเองแล้วก็ตะเวนเที่ยวหาตั้งใจหมายว่าอยากจะได้เงินทองที่ไหนจนจนต้องทนรับจ้างเพื่อเอากำลังออกมาซ้ำลองอาบเหงื่ออาบใคร เพื่ออยากได้เงินทอง เอามาเลี้ยงท้อง บทกับพัน ละยัง พอ แจ้วนี้ นั้นมีแต่ให้ โลกใช่ไหม ที่ยังไม่เคยให้พ่อ อยากได้ อะไร พ่อหามาให้ ลูกจนพอ ให้ลูกมากจริงหนอ ไม่พออีกหรือลูกยา พอวันนี้พ่อก็ยังให้ ลูกหญิงชายอย่ามองเห็นพ่อเป็นหุ่น ลูกมีกำไร รู้ไหมพ่อนี้มีแต่ขาดทุน ดอกเบี้ยความรักสิ้นสูญต้นทุนพ่อมองไม่เห็น บางครั้งลูกทำเหมือนพ่อไม่มีหัวใจ พ่อแอบร้องไห้ ดวงใจพ่อก็ช้ำเป็น ให้ลูกหมดแล้วพ่อไม่แคล้วต้องลำเค็ญ หรือเป็นเวร ของพ่อตามมาราวี พ่อวันนี้พ่อรอลูกให้ ลูกหญิงลูกชายโปรดได้ทำบุญให้พ่อ ให้ความจริงใจ ให้ความรักไม่ต้อง ลีลอ เลี้ยงลูกมาโตพ่อ ทำบุญให้พ่อ เถิดหนอ ทูลหัว อันบุญทานการกุศล นะเขาบอกว่า เราเป็นมนุษย์ที่สุดประเสริฐไหนๆได้มีโอกาสเกิดมาแล้วชาติหนึ่งถ้ามัวทำผิดไม่รีบหาที่พึ่งจะต้องจมก้นบึ้งไปลงบ่ออบาย โลภะโทสะโมหะทั้งสามท่านเปรียบความเหมือนดั่งไฟ ให้เอาปัญญาตัดผ่าลงไปเอาสติตั้งไว้คอยเตือนปัญญา พ่อ นี้ พ่อเป็นคนดี ไม่มีใครเท่า พ่อนั้นรักเรา เฝ้า คอยดูแล ไม่มีใครเหมือน พ่อรัก พ่อคอยฟูมฟากเหมือนลูกเป็นเพื่อน พ่อแจ้วย้ำเตือนมีให้ เกเร ไม่ไป ติดยา ทุ่มเทกายใจ เหนื่อยแค่ไหนพี่แจ้วไม่บ่น เพื่อลูกทุกคน อะไรก็ทนจัดหา ความรู้ถึงมีไม่มากส่งลูกจบการศึกษา เหนื่อยแค่ไหนไม่ว่าเสาะหาให้ลูกทุกคน พ่อนี้ พ่อเป็นคนดีไม่เคยตกหล่น โลกละ หลายคน จะรวยหรือจน อย่าลืมทำบุญให้พ่อเรา ทุ่มเทกายใจ เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยบอกเพื่อลูกทุกคน อะไร ก็ทนจัดหาความรู้ถ้ามีไม่มากส่งลูกจบการศึกษา เหงื่อท่วมตัว ไม่ว่าห่วงหาลูกๆทุกคน พ่อนี้ พ่อเป็นคนดีไม่เคยตกหล่น โลูกละ หลายคน ไม่ว่าคนไหน จะรวย หรือว่าจะจน อย่าลืมทำบุญ ให้พอ เรา